สวัสดีครับ เข้าสู่channel อ้ายกะปอมครับมื้อนี้เฮามีเนื้อครับ นี่ เราจะมาลาบก้อยซอยจุ๊ครับวันนี้อยู่บ้านทุ่งมหาเจริญนะครับ วันนี้ไปซื้อเนื้ออยู่ทับหลวงมา เราจะมา เอาถ้วยกับช้อนไว้เนี่ย
มวยเผื่อเอาเข้าไปไหน
อย่าหันว่าไปเคยรถ
ใส่ต่อพร้อม เอาหมูป่ะ เอารถใครไป
อ๋อ
โอ้เนื้อดีแท้ แข็งดีแห้ง ซอยจุ น้ำจิ้มอยู่ไหนวะ น้ำจิ้ม
นี่ไง
ฟองถือถ้วยน้ำจิ้มมา
จานน้ำเด้ออันหนึ่ง
อยากไปเบิด
โอ้ยังมาหน่อยนะมั้ง
น่าจะงัวน้อยครับ ว้าว ก็อย่าทายหาแม่ทายเขียงตัว
นี่ถ่ายแล้วเนี่ย เขียงเนี่ย
อืม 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 จึ๊บ จับจูครับผม
จับไหม โอ้
ตับตับตับ เดี๋ยว ดูตับ กรุบกรุบ อร่อย
กล้องหน้าประตูบ้าน
แม่ตั้งตัวก่อนกับเกียร์ มีตัว
เดี๋ยว ใจเย็น
ไหนคนเงียบเตี้ย
ไม่ค่อยกลับบ้านกันเด้ เศรษฐกิจไม่ดีเขาก็ นั่นก็แต่ละคน วันนี้เศรษฐกิจมันแย่ หาเงินลำบาก
เรางานแถวนี้มันยังดีได้เฮ็ดตลอด มีฮอดโอ้ อยู่แถวอื่นกันก็จมกันแซว งานแถวอื่นบ่เฮ็ด
เกลือครับเกลือ ลาบงัวต้องใส่เกลือ เพียว่าท่านได้ต้มอยู่ปะ เพียยังไม่ต้มเลย
ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่ก็ได้งาน ดีครับดี
เข้าไปไหน
ไม่ใส่
นะ
เลือดทีนี้
ไอ้ตัดเอาใบมะกรูดมาให้
ลาบจนแล้วนะ
ตอนคนน่ะจะถ่ายใกล้ๆเดี๋ยว อ่ะ
ตายไม่เอาเรื่อง ข้าวคั่วนี้ ตามด้วยข้าวคั่ว หอมๆข้าวคั่วคั่วไหม ตามด้วยพริกป่น พริกป่นยายหน่วย เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง <laughs> เออพริกยายหน่วยเผ็ดนั่นพริกใหม่ป่น
เผ็ดเลย
ใส่พริกหลายอยู่ตะเปกินไม่ได้ กลิ่นพริกมาเลยอ่ะ
เป็นไง แซ่บไหม
อื้อหือ ว้าว
สีสันน่ากิน
มาแล้วอย่างเงี้ย แซ่บนัวครัวปลาแดก
อุ้ย
ว้าวก้อยแซ่บๆอื้อหือชิมเลย ชิมแล้วเนี่ย
กล้ามได้หรือเปล่า
อืม
แอดผักเข้าไป อืม
สุดยอด เบิดเท่านั้น